สวัสดีค่ะ พบกับยุ้ยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเอาใจคนที่กำลังมีความรักหรือคนที่มีคู่กันหลังจากที่ลงคลิปเกี่ยวกับคนโสดหรือเศร้าๆมาเยอะแล้ว ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมานำเสนอ สิบ เทคนิคในการถ่ายภาพกับแฟนแบบไม่เห็นหน้า แต่หวานจนคนอื่นอิจฉากันเลยทีเดียว ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ถ่ายภาพจับมือแบบเก๋ๆ บางทีการถ่ายภาพเพื่อแสดงความรักกัน บางทีมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเซลฟี่หรือถ่ายรูปหน้าของเราเสมอไปหรอกนะคะ การถ่ายรูปส่วนอื่นก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน เช่น การถ่ายรูปนิ้วมือหรือรูปตอนที่คุณกำลังจับมือกับคนที่คุณรัก ก็ดูโรแมนติกไปอีกแบบเช่นกันค่ะ สอง ถ่ายรูปกับเงาของคุณทั้งคู่ เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะคะ กับการที่พาคนที่คุณรักไปถ่ายรูปกลางแสงแดด แต่ไม่ได้ถ่ายแบบปกติทั่วไป แต่ลองถ่ายเงาของคุณทั้งสองที่ยืนข้างๆกัน บางทีก็ดูหวานแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากเลยนะคะ สาม ถ่ายรูปตอนนั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกด้วยกัน อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าตอนพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกนั้นเป็นช่วงเวลาที่สวยงามมากๆ ที่เราควรจะเก็บภาพความประทับใจเอาไว้นอกจากจะดูความสวยงามไปกับภาพพระอาทิตย์ขึ้นหรือตกแล้วก็ยังดูโรแมนติกอีกด้วยนะคะ สี่ ทะเลสีฟ้าคราม หาดทรายสวยๆ และเท้าของเราสอง การนั่งเหยียดตัวตรงบนหาดทรายสวยๆ กับทะเลสีครามนั้นเป็นอะไรที่ดูเก๋ไก๋มากๆเลยล่ะค่ะ หากมีเวลาว่างได้ไปรับกลิ่นไอของทะเลกับคนที่คุณรักก็อย่าลืมเก็บภาพความประทับใจเหล่านี้เอาไว้นะคะ ห้า ทำมือเป็นรูปหัวใจ อีกหนึ่งวิธีในการถ่ายรูปแบบไม่ต้องเห็นหน้ากันที่นิยมมากๆ ก็คือการนำมือของเราและคนที่เรารักมาต่อกันเป็นรูปหัวใจแล้วถ่ายออกมาค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ดูโรแมนติกและยังเป็นการแสดงออกถึงความรักที่คุณมีให้กันด้วยนะคะ หก นั่งหันหลังให้กล้องแล้วมองไปข้างหน้า บางทีการนั่งหันหลังให้กล้องแล้วมองไปยังทิวทัศน์ข้างหน้า ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีสำหรับการถ่ายรูปแบบไม่เห็นหน้านะคะ นอกจากจะได้วิวสวยๆแล้วยังได้ภาพคุณกับคนที่คุณรักไปร่วมกันอยู่ในเฟรมอีกด้วย เจ็ด ถ่ายรูปอวดแหวนเบาๆ คู่รักหลายๆคู่มักจะมีแหวนแทนใจกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือการถ่ายรูปมือของคุณทั้งสองคนพร้อมกับแหวนที่สวมอยู่ตรงนิ้วเพื่อเป็นพยานความรักของคุณทั้งสองคนก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ดีมากๆเลย แปด เกี่ยวก้อยสัญญา เวลาที่เราสัญญาเรามักจะมีการเกี่ยวก้อยเพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณจะรักษาสัญญาที่มีต่อกัน การถ่ายรูปตอนคุณเกี่ยวก้อยพร้อมกับแคปชั่นหวานๆก็ทำให้ภาพออกมาดูดีเหลือเชื่อเลยล่ะค่ะ เก้า จับมือแล้วถ่ายรูปโดยให้อีกฝ่ายเดินนำ เรามักจะเคยเห็นที่หลายๆคนถ่ายรูปขณะจับมือกันโดยให้อีกฝ่ายอยู่ข้างหน้าและอีกฝ่ายอยู่ข้างหลัง แล้วถ่ายรูปในขณะกำลังจับมือกันซึ่งก็ดูหวานเอามากๆเลยนะคะ สิบ ถ่ายรูปตอนฝ่ายผู้ชายกำลังผูกเชือกรองเท้าให้ เรามักจะเคยเห็นรูปภาพคนที่กำลังผูกเชือกรองเท้าให้แฟนตัวเอง เวลาเราเห็นเราก็อิจฉาเขาเบาๆนะคะ โมเมนต์แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็ลองถ่ายรูปเก็บไว้ดูนะคะ ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนถึงขนาดยอมก้มตัวลงไปผูกเชือกรองเท้าให้คุณเลยทีเดียวเชียว และนี่ก็คือ สิบ รูปที่ใช้เก็บความประทับใจหวานๆสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ยุ้ยในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ